ตอนนี้เรามาถึงสเปซแล้ว นะครับเป็น รีสอร์ท ที่อยู่ ริมทะเล ตรงนี้คือที่พักของเรานะครับ โอ้ เดี๋ยวไปดูทะเลกัน จะสวยงามขนาดไหน นี่นะครับทะเล เป็นชายหาดส่วนตัวของ โรงแรมนะครับ นี่นะครับเด็กๆลงไป เล่นน้ำทะเลกันแล้ว
โอ้
นี่ฮะ คนมาเที่ยว
เขาสิไปตัดอ้อยอยู่ไส
อืม คนมาเที่ยวนะครับนี่คนมาเที่ยว เราไปดูเด็กๆเล่นน้ำกัน เนี่ยสีมะ นี่สีมะกำลังเล่นน้ำทะเลกันนะครับเนี่ย อันนี้อันนี้ทำอะไรครับ มะยมทำอะไรครับ
หา หาหอยครับ
หาหอย ได้ไหนดูซิเอาหอยมาดูซิ เอามาดูซิได้อะไรมั่ง
อันนี้คือหินอันนี้คือปะการังอันนี้คือหอย อันนี้ก็หอย อันนี้ก็หอย
เหรอ อันนี้ก็หอยอันนี้คือปะการังอันนี้ก็หอย อธิบายที่
ก็คือ
ตอนตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนกันเนี่ย
มันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะตรงนั้นเป็นที่ที่เยอะที่สุดครับ
เหรอ
แถม ใครไม่อยากเจ็บ ก็ห้ามไปใกล้เด็ดขาดครับ เพราะเดี๋ยวหอยทิ่มครับ
อืม แล้วหอยทิ่มใช่ไหม อืม
แต่พวกนี้ของพี่เฟือง แต่พวกนี้ของเราครับ
ไหนมะเฟืองทำอะไรมะเฟือง
ก็เฟืองขุดหาหอยอยู่ครับ แล้ว
มะเฟืองขุดหาหอยนะ
เราไม่ได้หาหอยธรรมดาครับพี่เฟืองเจอหินแล้วก็เอาพยายามเอาหินมาขูดขูดขูด
เหรอ
แล้วก็ให้มันกลายเป็นหอกจิ้มปลาได้ครับ
เหรอ
นี่
เออมะเฟืองจะทำอาวุธทิ่มปลาเหรอเป็นทำ
ใช่จะไปฆ่าปลาแล้วก็เอากินแล้วปลาที่หิวมาก
เป็นแจ็คแบกกังใช่ไหมครับ
แล้วอันนี้ก็คือ แจ็คแบกกังครับ และอันนี้ก็คือกระดูกปลาที่เป็นหอยครับ ผมเจอมา หัวซากหัวปลาครับ
ไหนนะครับ ไหนครับ โอ้กระดูกปลาที่เป็นหอย
ก็เลยนึกว่าสร้างซากหัวปลาครับ เลยหยิบขึ้นมาดูแต่บอกว่าเป็นหอยครับ
อืม เดี๋ยวไปดู ทางฝั่งโน้นกันนะครับ อันนี้ทำอะไรครับ
หาเปลือกหอยค่ะ
เอาเปลือกหอยไปทำอะไรครับ
เอาไปตั้งโชว์
หันหน้ามาทางนี้ดิ
เอาไปตั้งโชว์แม่งก็เอาไปทำพวกกำไลหรือสร้อยค่ะ
ไหนนี่นี่คือสิ่งที่ได้เก็บได้นะครับ วางกองกองอยู่นี่นะ อืม แล้วมีบางคนนะครับมุดมุดกำแพงมุดมุมอยู่นี่ครับ หันมาดิครับ ทำอะไรครับ
หอย
หืมอะไรดูได้ไหม ไหน เอาแต่ไหนมา อธิบายดิหาหอยไปทำไม หืม
ไม่รู้เหมือนกัน
หืม
เก็บ อะไรที่สวยก็เก็บเก็บไว้
อืม ไหนอันนี้สวยมาดูสิ ที่เก็บได้อะเอามาดูสิ เอามาโชว์ดิเอามาโชว์เพื่อนๆดิ อันเล็กนิดเดียวนะครับเล็กนิดเดียวเท่านั้นเอง อันนี้อยู่ ใต้โขดไม้
หอยเยอะมากเลยหอยเล็กหอยเล็ก
มายมเจอไม้ไหมไม้อันเล็กๆก็ได้หรือจะเอาไม้อันใหญ่ๆก็ได้ อันนี้ฟังจะขอเป็นไม้สน
มันเป็นหาดส่วนตัวนะครับมันก็เลยไม่ค่อยมีคน มันจะอยู่ฝั่งตะวันตกของเกาะช้างนะครับที่นี่ที่เราอยู่ เป็นช่วงโควิดไม่มีฝรั่งมาเลย ปกติที่นี่จะคนจะเยอะ
นาคอเตี้ย
โอ้ยมได้ตัวใหญ่มากเลย
นี่เราเราเจอหอยเยอะแล้วครับ เจอหอยเยอะแล้วครับ
อืม
ตรงนี้มีหอยเล็กเยอะมากเลยครับ แล้วก็ตรงนี้คือการหาหอยครับ แล้ว แล้วตรงนี้ก็อันตรายว่ะ หอยแต่ บางบางหอยคนหอยอาจจะเราได้ครับ
อืม นะครับ มันยังไงนะครับ
เออหอยอาจจะขึ้นเราได้นะครับถ้าเกิดเรา เราอยู่ตรงที่มีหอยเยอะครับ ถ้าหอยเป็นสิ่งที่อันตรายมาก เพราะเราอาจเหยียบหนามหอยก็ได้ครับ
อืม เราอาจจะเหยียบหอยนะ เพราะว่ามันมีเศษหอยเยอะมากเลย เศษ หอยเศษดินเศษหิน
เราเจอเศษหอยนี่ครับ
อืม อันตรายมาก
แล้ว บอกว่าไอ้นี่เหมือนมีคนกินแล้วครับ
มีคนกินแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันอาจจะเป็นปลากินก็ได้นะ
แล้วเขาบอกว่ามันไม่ดี